9เข้ามาได้เลยนะคะ @tav9 เข้ามาได้เลยนะคะ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ มาค่ะลูกมาตียาวๆไปลูกโอ้โหไม่มีตัวคูณ มาค่ะไม่มีตัวคูณช่างมันไปกันต่อค่ะมาขอสิงโตอีกสักรอบมา สิงโตมา สิงโตมา เน้นยิงไปเลยค่ะเน้นยิงตัวใหญ่ๆค่ะ สิงโตอีกรอบสวยงามค่ะคุณลูกค่ะ เชิดสิงโตยาวๆไปลูกเชิดไปยาวๆลูกอย่าเพิ่งหยุดนะลูกนะยิงยาวๆไปเลยลูก ขอตัวคูณด้วยก็ดีนะจ๊ะ ทุบไปลูกตีแรงๆตีแรงๆลูกอย่าตีเบาลูกตีแรงๆไปเลยลูก ตีไปอีกรอบสวยงามลูก นี่แน่รอบนี้มาเท่าไหร่รอบนี้เท่าไหร่เอ่ย บวกไปอีก100เป็น200แล้วนะทุกคนนะ อย่าเพิ่งหยุดนะลูกนะอยู่ยาวๆไปเลยลูก มาอีก120โอ้โห ไม่มีตัวคูณอีกแล้ว เอาอีกรอบหนึ่งมาสิงโตมาขออีกสักรอบมา ขออีกสักรอบมาเจ้าสิงโต โอ้ยเอาเราใส่ยิงตั้งนานใครแกล้งเราอะ โอ้โหเกินไปวะนะยิงตั้งนาน มาค่ะปล่อยไปค่ะเน้นตัวใหญ่ๆค่ะทุกคนเน้นตัวใหญ่เล็กๆไม่ต้องไปสนใจนะทุกคนนะมาค้อนสายฟ้ามาค้อนสายฟ้าได้หรือเปล่าโอ้โหค้อนสายฟ้ายิงยากจังเลยวันนี้ เน้นไปนะคะเน้นตัวใหญ่ๆนะใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาอยากให้เล่นเกมยิงปลาตัวไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะเอาปูระเบิดสวยงาม ขอปูระเบิดอีกรอบมาโอ้โห496ปูระเบิดอีกรอบมาปูระเบิดมา ปูระเบิดโอ้โหได้แล้วเธอก็จากเราไป มา ปลาโลมาทองสวย400เอาไปยิงโดนสิงโตตอนไหนเนี่ยทุกคน มือไปลั่นโดนสิงโตได้ไหมสิงโตมาอีกหนึ่งรอบอ่ะทุกคน ก็มาดิก็มาดิ ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามนะคะลิงก์ที่ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะอยู่ดีก็ได้สิงโตแบบงงๆนะทุกคนนะได้สิงโตแบบงงๆอ่ะทุกคนมา ยาวๆไปลูกขอตัวคูณด้วยนะลูกนะขอตัวคูณด้วยนะ ขอตัวคูณมาลูกมา ตัวคูณลงไหมโอ้โหไม่ลงนะจ๊ะโอ้โห โอเคนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า